สวัสดีครับผมกลับมาพบเช่นเคยนะครับในช่องแบงค์แบงค์เดย์เนื่องจากล่าสุดเนี่ยผมก็ไม่ได้ล่าสุดหรอกมันก็ตพิงแต่วันแรกแท้วแหละ่ <c oughs> ครับฉายาสตูของปีศาจนะผมผ่านยกมุลระดับยากมาแล้วแล้วคราวนี้เนี่ยก่อนที่จะผ่านเนี่ยครับมันมีปัญหาเพราะว่าตอนที่ยกมุลมาเนี่ยค่าพลังผมมันไม่ถึงเลยครับามาดูกันว่าค่าพลังเขาเอาเท่าไหร่ ที่ระดับยากนะมันจะเริ่มที่1,750,000าถึง1,850,000พร้อมลูกไฟอีก2ลูกคือตอนที่ผมเริ่มเข้ามาเลยปุ๊บเนี่ยเข้าที่ด่านนะค่าพลังผมอยู่ที่ประมาณล้าน6ล้าน6ไปปายครับคราวนี้ก็เลยแบบโอ้เราผมต้องดันยังไงเนี่ยซึ่งผมก็ไปดูพวกฟรงฟรังเขาลงไปตียักมุลกันแล้วแบบวแบบ่าคือขั้นต่ำต้องประมาณล้าน8 ล้านแ0แสนขึ้นไปต้องบอกงนี้หรือล้าน8ปหมื่นขึ้นไปก็ได้ครับเาตามตรงเนี้ยก็คือต้องประมาณนั้นเลยทีมสำหรับทีมฮันเตอร์เลยนะ3ตัวต้องประมาณล้าน8ขึ้นไปครับผมก็เลยแบบโอ้ลูกทำไงวันนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอออย่ามาดูกันว่าผมดันยังไงจนถึงขั้นที่ว่าลงได้และผ่านได้แล้วกันโอเคเดีย๋ยวมาดูอย่างแรกก่อนเลยครับคือตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตเพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยครับกับมันี ปับ๊บอ่าซึ่งก่อนอ้นนี้เราจะมีแค่มณีหน้าดีหน้าเดียวใช่ไหมก็อ่าสำหรับคนที่ค่าพลังมาใกล้ๆกับผมแล้วเนี่ยผมว่าก็น่าจไอ้นี่อยู่แล้วแหละมันมีหน้าที่2แล้วพอหน้าที่2ปั๊บเนี่ยสิ่งที่ผมทําก็คือใส่มณีกระโหลกกระลาลงไปก่อนเลยครับเพื่อที่จะดันค่าพลังขึ้นมานะนี่ก็เป็นมณีระดับซีอย่างเงี้ยคือผมมี DC อะไรเงี้ยเยอะมากเลยครับก็ยัดๆลงไปเลยครับเอาจนกว่าเราจะคาฟของใหม่ได้แล้วค่อยเอามา แปะลงไปจะได้รู้สึกเสียดายน้อยหน่อยเพราะว่าหน้าแรกเนี่ยเราค่อนข้างที่จะยัดแบบดีๆลงไปอยู่แล้วครับเนี่ยเอเียครับเออันนี้เอเียครับก็คือส่วนมากเราจะค่อนข้างทํามาดีของเราอยู่แล้วอะต้องบอกประมาณนี้อะอันนี้ก็คือใส่กะโหลกกลางลงไปเลยครับเพื่อที่จะดันค่าพลังขึ้นมาคือคือต้องบอกอย่างนี้ครับคือลองทุกวิถีทางครับ เพื่อให้มันหลุดจากล้านล้านหกแสนไปไปลายของผมอ่ะแล้ก็ประมาณเนี้ยแล้วก็ดัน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 ขึ้นมาใส่แบบกระโหลกกระลาลงไปก่อนเลยครับใส่ลงไปก่อนเลยนะก็หน้าที่สองนี้เอาไว้เราทําแบบไอ้นี่ได้ครับเลื่อนขั้นอ่ะเลื่อนชั้นอ่ะเออแล้วเราค่อยมาแก้มาแก้ที่หน้านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้อันนี้ทีหลังนะเพราะอันนี้เราผมคิดว่านะผมคิดว่าทุกคนน่าจะทํามาดีอยู่แล้วก็เรามาเอาของใหม่มาใส่ที่นี่ดีกว่าอ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ที่ใส่แบบๆๆๆ เอาแบบง่อยๆใส่ลงไปก่อนเพราะว่าดันมณีมันพึ่งอัพเข้ามาครับแล้วไอเศษที่ใช้อัพเนี่ยมันดรอปตั้งแต่ชั้น16ขึ้นไปเนี่ยแล้วมันได้แบบได้แบบสุ่มเลยนะแต่ส่วนมากผมได้แค่อันหนึ่งอ่ะหอัน2อันแต่ผมไม่แน่ใจนะผมเคยเล่นรอบหนึ่งมัน16-1อัน17-2อัน18-3อันอย่างเงี้ยสิบอันอะไรประมาณเนี้ยมันมีไล่ระดับอย่าี้ด้วย แต่พอไปลองเล่นอันอื่นก็แบบ1อัน1อัน2อัน1อันอะไรเงี้ยแล้วน่าจะแล้วแต่ว่าสุ่มสุ่มมาได้เท่าไหร่นะผมก็จําไม่ได้เหมือนกันแต่แต่ที่ผมเล่นรอบแรกมันก็ดันไล่ไมา1อัน2อัน3อันอ่างเงี้ยอันนี้ไม่ชัวร์นะแบบชั้น20ได้แบบ4อัน5อันอะไรเงี้ยหรือเปล่านะมันก็ไม่มีบอกจํานวนด้วยก็ตอนนี้เนี่ยมันกว่ามันจะได้แบบดีๆเงี้ยมันมันยากนิดนึงครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่แบบธรรมดาไปก่อนเพื่อที่จะดันค่าพลังขึ้นมาครับอ่าตรงนี้นะ ส่วนนี้ใส่แบบธรรมดาไปก่อนเลยก็ต้องขั้นต่ํา4ขึ้นไปนะครับเนี่ยใส่3แล้วมันไม่ปลดล็อกให้นะคือขั้นต่ตําต้องใส่4่ครับใส่4มันถึงจะปลดล็อกช่องต่อไปให้นะอันนี้มีมีแบบมันหมดแล้วอะ่ะมันเหลือแค่นี้แล้วอะ่ะเนี่ยแบบเปอร์รเซ็นต์มันไม่มีอ่ะมีมีแบบเป็น A เลยก็อยากเก็บเอาไว้ครับก็เลยแบบเอาเอาสามเลียมมาใส่ก่อนอะไรเงี้ยให้มันครบครบไปก่อนนะครับถ้าใส่4ก็คือจะปลดช่องสุดท้ายเลย อ่าขั้นต่ําคือ4นะในการปลดล็อกช่องช่องไปเรื่อยๆอ่ะปุ๊บๆๆๆอ่ะบอกวันนี้อันนี้คือส่วนแรกที่ผมดันค่าพลังขึ้นมานะก็อันนี้ค่อนข้างดันง่ายนะขึ้นมาปื๊ดเลยอะ่ะอ่าอันนี้คืออย่างแรกที่ผมทําอย่างต่อมาครับผมดันเงาคนที่ค่าพลังใกล้ๆก,กับผมเนี่ยผมว่าเงาก็น่าจะค่อนข้างจะสุดกันทุกคนเลยนะแล้วก็ผมมาดันในส่วนของอาวุธครับคือพื้นฐานสุดเลยเนี่ยคืออัพสกิลอยู่แล้วแหละอัพสกิล แล้วก็พอสกิลมันแบบโอเคแล้วอ่ะก็มาดันเรื่องอาวุตครับผมอัดไปที่3เลย3เลยอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้3อันนี้3 3อันนี้ยังไม่ได้ทำเพิ่มไปประมาณ2 3สตัวคืออยากดองเสร็จไอ้น,นี่เก็บไว้ด้วยแหละคือแต่ว่าที่ผมรีบทำแบบยัดยัดสามาก็ไปเลยเนี่ยเพราะว่าอยากให้ท่าน1 0 0 0คนแรกไง เรื่องเรื่องแต่สุดท้ายก็ไม่ทันเนับผมมาผ่านอาตอนที่เขาประกาศไปแล้ว1ชั่วโมงที่แล้วอะไรเงี้ยแบบช้าไปนิดหนึงน่าเสียดายเหมือนกันดูยี่รีบทำก็ดีอก็มีส่วนอาวุธนะครับที่พี่ดันค่าพลังได้ค่อนข้างดีเหมือนกันอืมคือถ้าถ้า,ถ,าถ้าเอาขั้น4คขั้น5เลยมันเหมือนมันมันมันใช้เยอะมันไม่พอผมไม่แน่ใจอลองลองกดดูให้แล้วกันนะสมบุริอย่างนี้นะครับหมันจะใช้5ใช่ไหมสิยี่สิบ แต่ขึ้นนี้มันจะใช้30ไปเลยก็ประมาณสัก3ครับดันประมาณนี้ถ้ามีเศษดองๆเก็บเอาไว้นะแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็นิดๆหน่อยๆก็พอครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ได้แล้วก็ดันดันขึ้นไปนะก็เดี๋ยวมีเงาใหม่มาอีกอะ่ะอันนี้ก็สําหรับใครที่ดองไวก้ก็เป็นทางเลือกที่อีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันที่เอาไว้ดันค่าพลังขึ้นไปอ่าส่วนนี้ส่วนที่2ที่ผมใช้ดันขึ้นมานะส่วนที่3ามตรงคังอาวุธเนี่ย ผมค่อนข้างไม่ใส่ใจมันครับเพราะว่ามันมันก็ขึ้นมันก็ดันได้นหะครับแต่โหมันมันไม่ได้เยอะมากครับไม่เยอะมากเท่ากับที่เราอัพเงาอ่ะมันจะเพิ่มประมาณพันพันหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมก็เลยแล้วมันแบบมันใช้อะไรพวกนี้เยอะด้วยแล้วมันก็เลยแบบโอ้หถ้าจะมารออย่างเงี้ยมันช้าเกินไปครับเออแต่อย่าไปถึงขั้นแบบใช้เก้าพันเปิดอะไรอย่างงี้โอ้โหโคตรแพงอย่าไปทำแบบนั้นนะ ส่วนต่อมาอันนี้ค่อนข้างสําคัญเอาจริงๆมันเป็นส่วนที่สําคัญที่สุดเลยการเพิ่มเลเวลแฟคครับคือชาผมเนี่ยมันอัดร้อยมาหมดลมอัดมาแล้ว,แ,ลวแต่ตัวที่ผมต้องดันเพิ่มเข้ามาคืออันนี้ครับเนี่ยอัดขึ้นมาร้อยร้อยร้อยคือผมไม่รู้ทุกคนยังไงนะแต่ผมคือไม่ได้สนใจเรื่องการฆ่ามาที่เลเวลร้อยเท่าไหร่นักครับแล้วมันเลยมีเศษหินนยะเยอะมากเลยเนี่ยความหอผมเยอะมากเลย ผมก็เลยแบบเนี่ยตอนแรกมีเป็นมีมีหลักร้อยเลยนะเนี่ยใช้ไปเยอะแม่ใช้ทีละสิบอย่งะครับผมก็อัพอัพแม่มเลยครับเนี่ยหนึ่งร้อยไปเลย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 พลังพุ่งปี๊ดเลยนะตรงส่วนเนี้ยการอัพให้มันขึ้นเป็นเลเวลอ้อยอ่ะจะมาแบบทําวงใหม่เลยมันก็เปลืองตังค์เหมือนกันนะเปลืองตังค์เปลืองของด้วยก็เป็นไปได้ก็ถ้าถ้าอยากรีบจริงๆเงี้ยก็กัดฟันนิดนึงเอามันขึ้นเลเวลร้อยไปเลยครับอ่าพลังเพิ่มเยอะเหมือนกันนะก็ เมลินนี่ก็ไม่ไม่ได้เพิ่มอะไรมากเพราะว่ามีมี1นึวงแล้ว<ม>ก็ผมมาอัดนักหนักที่ซอลินแทนก็เลยเมลินก็เลยไม่ได้ทําอะไรเพิ่มนะ,ะประมาณนี้อีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างสําคัญในการดันค่าพลังขึ้นมานะแล้วอีกอันนึงอันนี้สําคัญแบบสุดๆเลยเดีย๋ยวมาดูแบบพื้นฐานก่อนว่าตอนนี้ค่าพลังทีมผมเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูที่ส่วนของอามาดูในรีเวิร์สก่อนแล้วกันนะจากทีมลงในรีเวิร์สน่าจะดูได้เหมือนกัน ค่าพลังผมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นตอนที่ผมผ่านครั้งแรกอะ่ะมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปบอกตอนนั้นตรงนั้นก่อนอตอนนี้มันอยู่ที่ล้านเจ็ดใช่ไหมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าค่าพลังขั้นต่าอย่างที่ผมบอกคือต้องประมาณล้านแปดขึ้นไปคือถ้าอยู่ที่ล้านเจ็ดล้านเจ็ดตามที่มันกําหนดไว้อย่างนั้นครับล้านเจ็ดห้าหมื่นเนี่ยมันเบรกช้ามากครับด้วยที่ว่ามันมีบับลูกไฟสองลูกเลย มันเบรกเบรกแทบไม่เข้าเลยมันเข้าเลยครับแต่มันมันช้าแบบอู้ววันนี้ขนาดซอลินนะยังช้าเลยอะ่ะฉะนั้นเนี่ยต้องดันให้ได้ประมาณล้านแปดขึ้นไปครับล้านแปดขึ้นไปแล้วเท่านี้เราทํายังไงแฟกเราก็ดันแล้วแล้วยังขาดอีกมาส่วนนี้เลยครับอาร์ติแฟกค,ครับไม่ใช่ผมพูดอย่างมั่นใจเลยส่วนของคออันนี้คือส่วนสุดท้ายที่เราจะดันขึ้นไปแล้วโอเคของตัวชาท่าน้ําผมยัดแม็กมาหมดแล้วเขาเนี่ยสองตัวที่เหลือเนี่ย เราต้องดันมันขึ้นไปอีกด้วยการเปลี่ยนแฟกต์นี้ครับเอ้ยเปลี่ยนแฟกต์อีกแล้วเปลี่ยนคอโอเคเดี๋ยวตอนนี้มัน1นึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันใช่ไหมเดีย๋ยวผมมาเปลี่ยนให้ดูเดีย๋ยวผมเปลี่ยนจากซอลินก่อนแล้วกันนะก็ซอลินมาเลยอันนี้มันแค่ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเลเวลสิบก็จริงแต่มันน้อยนะงั้นเปลี่ยนเลยผมไปยืมใครก็ได้ครับที่มันแบบเลเวลแม็กเลยอะ่ะอ๋อไปเลยเนี่ยครับเลือกได้เลยครับ ผมว่าน่าจะมีแม็กแม็กกันอยู่แหละจัดมาเลยครับเดี๋ยวผมยืมของอันนี้มาก็ได้ยูซูมาติดตั้งไปเลยาปาบเข้าไปอันนี้เปลี่ยนอันนี้มีของใครแบบแม็กอีกตะกี้ยูซูมาแล้วยูซูเลเวลสิบสองเลยยืมยูซูมาแล้วกันนะเอาเป็นคนๆไปโอเคยืมยูซูมาอันล่าง86เลยว่าสิอันนี้ไม่ต้องลอะต่อมามาที่เมลิน เช่นกันครับเมลินก็เปลี่ยนเลยครับไม่ต้องไปสนใจว่าคอมันจะตรงมันจะตรงธาตุหรือเปล่านะเอาเค่ดันค่าพลังขึ้นไปเลยครับคือทุกเกมเนี้ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งบางทีแค่ค่าพลังเกินนะครับมันก็ผ่านได้ผ่านได้เหมือนกันนะผ่านได้เหมือนกันนะมันก็แปลกดีเหมือนกันไอ้ยาขอนี้ของของอันนี้มาครับก็จำๆนิดนึงนะว่าไปไปเอาของใครมาบ้างนะตอนคืนแล้วงงอันนี้มาเลยแม็กซ์มาเลย ปาเข้าไปสุดท้ายอันนี้เดือหกสบอ็ดของใครมาดียูซูไหมยิ้มยูซูมาก่อนยูซอูอันนี้แหละจะได้แบบประเภทเดียวกันการสิสามจัดมามาเข้าไปอ่อาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้คือ1นึ่งล้านแห้าหมืนแล้วอ่าอันนี้คือค่าพลังที่แบบว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะผ่านได้แล้วสำหรับทีมทัดน้ำนะเออหนึ่งล้านแปดแสนห้าม จากตอนแรกเราล้านเจ็ดแสนนิดๆใช่ล้านเจ็ดแสนเก้าป่ะเออตอนนี้เราดันมาถึงขนาดนี้แล้วคือก่อนหน้านี้ต่ํากว่านี้นะมันผมผ่านครั้งแรกตอนที่หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นอันนั้นก็ผ่านได้นะอันนี้ก็หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นอ่าคดีก็เราสามารถที่จะไปลองเทสได้แล้วคือลองลองดูครับต้องต้องบอกอย่าลองดูเลยลองลองอะ่ะน่าจะได้อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นคราวนี้ถ้าเป็นทีมจีนถ้าถ้าเล่นแบบจีนอู จินอูก็ไม่ต้องใส่พวกตัวซับอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ลงไปหรอกครับใส่ทีมน้ำล้วนลงไปเลยเอาค่าพลังสูงไปเลยครับนี่หนึ่งล้านเก้าครับจัดแบบสูงๆกันไปเลยอันนี้ก็คืออีกอันนี้ก็ทำให้เบรกได้ได้เร็วคือเบรกเบรกได้นุ่มเลยอะ่ะตรงเนี้ยครับสำคัญเหมือนกันอ่าส่วนอาร์ติแฟกต์ก็จินอูก็ถ้ามันยัง ไม่สูงพอยังขาดอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็ดันครับอย่างเงี้ยผมก็เอามาเป็นเลเวลร้อยไปเลยร้อยไปร้อยร้อยอะไรเงี้ยก็ดันอย่างนี้เข้าไปเลยครับอ่าข้อนี้เนี่ยการลงส่วนของการลงใช่ไหมก็ค่อนข้างแนะนํามาที่ออปซิเดียนครับสำหรับจีนอูนะใส่ออปซิเดียนไปเลยแล้วถ้ายังไม่หนําใจพอก็ไปหาคอมายัดเพิ่มตรงนี้อีกครับเพิ่ม,มอีกไอ้ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นอีกอ่าค่อนข้างเลยต้องเรียกว่าถ้าได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคละ น่าจะผ่านกันได้แล้วส่วนใครที่ไม่มั่นใจเหมือนผมผมไปเสียเวลาเหมือนกันไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจว่าจะผ่านได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนําให้ลงห้องพรครับคือจะยิงตรงไปเลยก็ได้แต่ว่าเพื่อความชัวร์อย่างเงี้ยแวะห้องพรไหนก็ได้อ่าไปหาแบบได้รับปริมาณดามเมจเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปริมาณดามเมจสกิลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันอ่าแล้วก็แบบค่าคิดดามเมจของผมเลือกประมาณนี้นะของผมปริมาณดามเมจที่ได้รับเพิ่มขึ้นแล้วก็ ่าจะเพิ่มปริมาณหรือเปล่าไม่ได้ใจแล้วก็มีพวกดัมมีคีทิคอลเพิ่มขึ้นสีทองที่ที่ห้องพอนะันที่2นะครับไปาไปไปจากตรงนั้นแล้วก็ป๊บป๊บปผ่านประมาณนี้สําหรับการดันค่าพลังนะส่วนของอาวุธในการลงดันนี้ก็ใช้เป็นธาตุอันนี้เลยครับใช้เป็นผมใช้เป็นอาวุธธาตุลมเลยคอมโบสองอันนี้เลยปาบและป้าบใช้เป็น2อ,อันนี้นะแล้วก็ ส่วนของสกิลผมใช้เป็นเบรกลมแน่นอนอยู่แล้วครับส่วนอันนี้เราจะใช้สกิลนี้ในการคอมโบคู่กับดาบสตอมบิงเกอร์นะอันนี้ออันนี้เราจะใช้เป็นอันนี้เพื่อช่วยเรื่องเบรกอันนี้จริงๆไม่ฟิกนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะไปเจอโซนของยอกมุลนนะ่ะพอไปเจอยอกมุลปุ๊บเนี่ยมันจะมีชิลแล้วมีเกาะแล้วแล้ก็เอาอนนี้มาก็ได้ครับเพื่อที่จะให้มันเบรกได้เร็วขึ้นแล้วก็ส่วนอันนี้ใส่เป็นทัดลมันนี้ครับ ไว้จังหวะบางจังหวะที่มัน QTE ได้เราก็กดอันนี้ไปอันนี้ค่อนข้างดีแล้วค่อนข้างแรงครับค่อนข้างแนะนําให้พกติดไว้อันนี้ส่วนของพรอนพรอนผมถ้าเป็นชั้นที่2เนี่ยเราไม่ต้องเอาเบรกไปครับเบรกเนี้ยบดขยี้เราใส่เป็นแบบนี้ก็ได้อ่าอันนี้ใส่เป็นคีเพิ่มหรือใส่เป็นอันนี้ก็ได้ลองดูครับถ้าไม่ผ่านอันไหนก็ลองเปลี่ยนดูถ้าสมมติอันนี้ไม่ผ่านก็ลองใส่เป็นคีเพิ่มก็ได้เหมือนกัน นะอันนี้อันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่พอไปเจอยกมุนปุ๊บเราก็กลับมาใส่เบรกเหมือนเดิมครับอันนี้ก็แล้วแต่อีกเช่นกันจะใส่อันนี้หรือใส่คีเพิ่มหรือจะไปอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับลองดูถ้าไม่ผ่านให้ลองเปลี่ยนสามอันนี้ดูมันนี้แต่ยืนพื้นสามอันนี้เลยเราต้องมีครูดาวมีจิสังหารแล้วก็ช่วยเรื่องเบรกแล้วก็เวลามันเบรกเนี่ยเราทำดาเมจได้แรงขึ้นช่วงที่เราจะจัดคอมโบหนักๆลงไปนะส่วนพรก็เน้นป้องกันไว้เลยครับเพราะว่าค่อนข้างแรง แรงเลยแหละพาดนิดพาดหน่อยนี่แบบมีสะดุ้งครับต้องเรียกว่ากดกดปุ่มที่แบบไมลหลินสมมติไมลหลินอยู่3ใช่ไหมกดเลขสามแทบเลขสากระเด้งครับอให้ฮิวรัวๆเลยอะแรงมากอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะ,อะโอเคก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมค่อยไปทําเป็นคลิปการลงระดับยากให้ดูอีกทีแล้วกันว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไงนะเอ๊ะมัน ในใจหนึ่งก็ไม่ได้อยากทําเท่าไหร่นะเพรามันดูมันดูเป็นคอนเทนต์ที่สูงสูงปีตอะสูงมากๆเลยอะก็ไม่รู้ทําไปแล้วจะมีใครสนใจไหมแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดรอดูก่อนแล้วกันครับแต่ว่าอันนี้คือพื้นฐานในการดันค่าพลังนะเออแล้วก็ส่วนสําคัญลองลงมาก็คือพวกอาวุธเนี่ยครับพอดีผมทําพวกอย่างเงี้ยมาสูงก็ไม่ต้องไปทําอะไรมันเพิ่มแล้วเรามาลงที่อ์ติแฟกต์แล้วก็ที่คอ สองอย่างเนี่ยอัดให้หนักอัดให้สุดครับย้ายมาเลยไม่ต้องไปกลัวว่ามันไม่ตรงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะเอาแค่ค่าพลังให้มันผ่านเกณฑ์พอผ่านเกณฑ์เนี่ยอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นแหละครับง่ายขึ้นแล้วนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสําหรับการดันค่าพลังเพื่อที่จะไปลงยกมุลน,นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางลัดนิดหน่อยแต่พอเอาของกลับเหมือนเดิมทีมก็พลังลดแต่แต่มันเป็นการดันค่าพลังที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงแบบชั่วข่าวอะครับ ชั่วขราวในการลงนะก็จะไปประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะถ้าชอบสนใจอย่าลืมกดไลค์แลวกดติดตามมันลิ้นพันไปแล้วกดไลค์แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อ,ตอไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบี bee, สวัสดีครับ